มารีวิว Capture Card นะครับ ถามกันมาหลายคนว่าการ์ดตัวไหนใช้กับ Mac ได้บ้างตัวนี้เลยนะครับ มี HDMI out นะครับ ไว้ต่อจอได้ นี่รูอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี้ผมต่อกับ Mac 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 เฮ้ยดูข้างหลังหน่อยเพราะมันเป็น Mac นี่นี่ Mac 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 จริงๆ Mac จริงๆ อ่ะเฮ้ยกดดิ <laughs> มือไม่ว่าง อ่ะ นี่นะครับ คือ Capture Card ตัวนี้สามารถเสียบ USB แล้วก็ไม่ต้องลง driver นะครับ เข้าได้เลย เห็นหมดทุกโปรแกรมฉลาดมาก อ่ะ อันนี้ลองกับซูมให้ดูครับ เข้าซูมครับ ปิ้ง มาเลยนี่คือต่อจากกล้องนะครับ กล้องอยู่นี่นะครับ Input นะครับปั๊บลากสายมา Capture นะครับ มานี่ครับเข้าซูมได้เลย ก็เพราะฉะนั้นโปรแกรมอะไรที่มันมี Import วิดีโอได้ กล้องได้ เห็นหมดว่า Zoom StreamYard OBS vMix โปรแกรมทุกโปรแกรมที่คุณต้องใช้อ่ะ ได้หมด นี่ครับ สนใจก็ เดี๋ยวโพสต์เบอร์ไว้ติดต่อมาได้ test ให้ดูว่า Mac สามารถ โอเค บิงโก bye bye